อัปเดต ไลฟ์สดมีเด็กได้ไหม วันนี้มีคำตอบ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก Infinity 88 นะครับ ก็มาอัปเดตข่าวสารให้กับเพื่อนๆกันนะครับ เรื่องของการไลฟ์สดนะครับ ว่าเราสามารถที่จะมีเด็กอยู่ในไลฟ์สดได้ไหมนะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้เลยว่าวันนี้เราสามารถทำได้นะครับ เพื่อนสามารถทำได้เลย แต่ว่ามีเงื่อนไขอย่างนี้ว่านะครับ น้องๆที่เข้ามาอยู่ในไลฟ์สดของเรานะครับ จะต้องแต่งตัวสุภาพเรียบร้อยนะครับ แต่งตัวน่ารักนะครับน่าเอ็นดูนะครับ อย่าแต่งตัวแบบไม่สุภาพห้ามโป๊ห้ามอนาจารนะครับ ได้หมดเลย แล้วก็เวลาที่น้องเข้ามาไลฟ์สดนะครับกับเรานะครับ พยายามให้น้องสนุกสนานร่าเริงนะครับ อย่าให้น้องร้องไห้หรือว่าอย่าให้มีการวิดหรืออะไรก็แล้วแต่ เพราะถ้าเกิดว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอาจจะทำให้TikTokเขาดึงเราลงจากไลฟ์สดได้ หรือว่ามีคนมีเด็กมีหนูๆน้องๆเดินผ่านได้ไหมเดินผ่านได้ปกติ ถ้าน้องๆหนูๆเดินผ่านแล้ว แต่งตัวสุภาพเรียบร้อยไม่สวมใส่เสื้อผ้าปกติห้ามแก้ผ้านั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้มาช่วยตอบให้นะครับ แล้วก็ เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องไปนั่งไม่ต้องพะวงนะครับ และที่สำคัญผมเน้นย้ำอย่างนี้ก็ได้ครับ ถ้าเป็นไปได้นะไม่จำเป็นเราก็ ไม่ควรเอาเด็กนะครับมาขึ้นไลฟ์สดนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งฝากอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องไปนะครับ เราพยายามอย่าให้เด็กหรือว่าน้องๆหนูที่เข้ามาในไลฟ์สดถือสินค้า หรือว่าสินค้ามาชูหน้ากล้องหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นการเรื่องของการใช้แรงงานเด็กก็ได้ เพราะฉะนั้นมันมีเหตุผลหลายอย่างนะครับ ที่เราไม่สามารถบอกได้ เพราะว่าตรงนี้ขึ้นอยู่กับบริบทขึ้นอยู่กับว่า AI เขาจะจับว่าบริบทนั้นๆ มันคือบริบทอะไร ถ้าเราไม่อยากให้ช่องของเราโดนปิดกั้นนะครับ หรือว่าโดนดึงจากไลฟ์สดลงมา เราก็ไม่ควรนะครับที่จะมีน้องๆหนูๆนะครับ อยู่ในไลฟ์สดปลอดภัยที่สุดนะก็มาอัปเดตข่าวประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็ฝากแชร์นะครับคลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นสาธารณประโยชน์ให้กับเพื่อนๆของเรา แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องนายตุ๊ก Infinity 88 นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปไปแล้วครับ สวัสดีครับ